ใบหม่อนกิตติยาโต้เดือดชาวเน็ตหลังเพิ่งคืนดีแจ็คแฟนฉันถึงกับปิดคอมเมนต์ เรียกว่าทำเอาชาวเน็ตปรับอารมณ์ไม่ทันหลังใบหม่อนกิตติยาออกมาประกาศยุติสถานะแจ็คแฟนฉัน ทั้งที่เพิ่งขอแต่งที่ญี่ปุ่นไม่นานแต่ต่อมาก็ได้กลับมาคืนดีกันแบบรวดเร็วซึ่งทางด้านสาวใบหม่อนได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอท ไบมอน ดอท เค เจ เป็นภาพคู่หนุ่มแจ็คพร้อมข้อความบอกว่าตอนนี้เราทั้งสองคน ได้ปรับความเข้าใจกันแล้วค่ะเราคุยกันด้วยเหตุผลอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ใบโพสต์ไปเป็นเพราะความใจร้อนตอนนี้เข้าใจกันดีแล้วค่ะ ขอบคุณและขอโทษอีกครั้งค่ะท่ามกลางคนแสดงความยินดีดีใจที่คืนดีกันก็ถูกชาวเน็ตรายหนึ่งแซะว่าวงการคอนเทนต์ งานนี้สาวใบหม่อนได้ฟาดกลับทันทีค่ะว่าเราสองคนไม่เคยเอาเรื่องของความรู้สึกมาทำคอนเทนต์ค่ะ มันดูตลกขอบคุณค่ะนอกจากนี้เธอก็โดนวิจารณ์หนักอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดโพสต์ดังกล่าวได้ปิดคอมเมนต์ไปแล้วเรียบร้อย